สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการปิด Air Bag นะครับในกรณีที่มีผู้โดยสารนั่งด้านหน้า โดยเฉพาะเด็กนะครับที่นั่งด้านหน้า ฝั่งผู้โดยสารนะครับ การปิด Air Bag ก็ช่วยในการลดความรุนแรงนะครับ ที่เกิดจากการอุบัติเหตุในการขับขี่รถยนต์ได้นะครับเพราะ Air Bag เนี้ยเวลาโดนอุบัติเหตุปุ๊บรุนแรงขึ้นมานะครับ Air Bag ก็จะทำงานก็อาจจะไปโดนหน้าโดนร่างกายของเด็กได้นะครับ การปิด Air Bag ในขณะที่มีเด็กนั่งด้านหน้าก็จะช่วยนะครับลดอันตรายนะครับ โดย Air Bag ปุ่ม Air Bag ตัวนี้นะครับ ให้เราสามารถปิดได้นะครับ ก็คือใช้กุญแจเราที่เราขับรถยนต์ทุกวันนี้ฮะหมุนนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ จะเป็นคำว่า off นะครับ ให้เราหมุนไปด้านซ้ายได้เลยครับ ก็ Air Bag ก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราจะกลับมาใช้ก็หมุนมาทางขวาเป็น on นะครับ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ โดยจะอยู่ฝั่งประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับ ขอบคุณครับ